ครับผมสวัสดีครับจากร้านกวงฮวดมอเตอร์อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะครับวันนี้นะครับทางร้านก็จะมารีวิวนะครับสินค้านะครับ ให้ลูกค้านะครับได้ชมกันนะครับวันนี้ก็จะเป็น เครื่องแยกเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ ก็คือเป็นเครื่องร่อนทำความสะอาดข้าวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะครับ เป็นระบบโยกนะครับมีหม้อลมดูด นะครับตัวนี้ นี่นะครับตัวนี้จะเป็น ข้าวที่เป็นการคัดออกมาแล้วนะครับอันนี้จะเป็นข้าวอันนี้เห็นไหมครับอันนี้คือจะสวยมากนะครับ ส่วนช่องที่2นะครับตรงกลางนะครับก็จะเป็นเมล็ดข้าวลีบนะครับ เป็นข้าวที่ลีบเป็นข้าวที่ไม่สวยนะครับ ส่วนช่องที่3นะครับก็จะเป็นเศษฟางเศษหญ้า หรือจะเป็นเศษหิน อะไรต่างๆที่ ไม่สะอาดที่เป็นชิ้นใหญ่นะครับส่วนนี้จะเป็นเมล็ดข้าวลีบนะครับนี่จะเป็นเมล็ดข้าวเม็ดเต็มนะครับ พร้อมแก่การนำไปเพาะปลูกนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ข้าวด้านบนนะครับ ว่าเป็นแบบไหน นี่ครับ นี่นะครับ ข้าวสังเกตดูนะครับ จะมีสิ่งเจือปนเยอะ นะครับ จะมีเศษฟางเศษหญ้า นะครับ มีสิ่งเจือปน นะครับ
นี่ก็จะเป็นพวกลีบพวกอะไร
ส่วนด้านหลังนะครับ จะเป็นพัดลมนะครับสำหรับ เป่าเมล็ดข้าวลีบนะครับ นี่ สังเกตดูนะครับ ด้านหลังจะเป็นพัดลมนะครับ จะเป็นระบบตะแกรงร่อนนะครับ แบบโยกนะครับ มีพัดลมในตัวนะครับ มีมอเตอร์2ตัวนะครับ มีมอเตอร์อยู่2ชุดนะครับ นี่ครับ นี่ตอนนี้เราปล่อยลงมาเร็วนะครับ สังเกตดูจะเร็วมากนะครับ ตัวนี้ แล้วตัวนี้จะประหยัดไฟมากนะครับสำหรับเครื่องรุ่นนี้ก็1ชั่วโมงนะครับ กินไฟไม่เกิน5บาทนะครับ1ชั่วโมงกินไฟไม่เกิน5บาทนะครับ นี่นะครับ สังเกตดูนะครับ ด้านบนจะเป็นเศษฟางเศษหญ้าหรือเป็นเศษสกปรกที่มีขนาดใหญ่นะครับ เศษเจือปนที่มีขนาดใหญ่ ส่วนด้านล่างนะครับ เป็นเมล็ดข้าวลีบเหมือนกันกับด้านหลังนะครับ เป็นเมล็ดข้าวลีบนะครับ ตัวนี้ ครับก็อาจจะมี เศษเม็ดผักบุ้งอะไรประมาณนี้นะครับ เหมาะแก่การที่ลูกค้าจะนำไป คัดแยกพันธุ์ข้าวเพื่อจะไปเพาะปลูกหรือจะนำไปสีข้าวนะครับ ในกรณีต้องการก่อนนำไปสีต้องการทำให้ข้าวสะอาดนะครับ สามารถใช้เครื่องตัวนี้ได้นะครับ นี่ครับ เร็วมากนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราพาไปดูองค์ประกอบรอบๆเครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ตัวที่1นะครับ มอเตอร์ตัวที่2จะอยู่ด้านหลังนะครับ เป็นมอเตอร์สำหรับตะแกรงโยกนะครับ ตัวนี้ตะแกรงโยกจะเป็นแบบ3ชั้นนะครับ ก็คือโครงสร้างก็จะทำจากเหล็กนะครับ ส่วนชิ้นส่วนตะแกรงนะครับ จะเป็นสแตนเลสนะครับ มีความแข็งนะครับ ใช้งานได้ยาวนานทนทานนะครับ ครับก็ถ้าลูกค้านะครับท่านไหนสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่ร้านกวงฮวดมอเตอร์ อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะครับ หรือสามารถโทรสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์โทร 089-7181267 088 088-366-3255 นะครับ มี2เบอร์นะครับ ที่ร้านกวงฮวดมอเตอร์อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะครับ หรือสามารถติดตามได้ที่ เพจ Facebook กวงฮวดมอเตอร์อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิ หรือ ช่อง YouTube Channel นะครับกวงฮวดมอเตอร์นะครับ เพียงแค่พิมพ์ชื่อร้านเข้าไปนะครับ ก็จะขึ้นมาเลยนะครับ ก็สามารถปรึกษาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสีข้าว เครื่อง พ่นยาเครื่องตัดหญ้านะครับ ปั๊มน้ำระบบสปริงเกอร์นะครับ ระบบปั๊มน้ำแรงดันสูง หรือจะเป็นปั๊มบาดาลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซลาร์เซลล์ หรือจะเป็นปั๊มที่ใช้ไฟ AC นะครับ ถ้ายังไงก็ฝากติดตาม ทั้งเพจ Facebook และช่อง YouTube Channel กวงฮวดมอเตอร์อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเบอร์โทร 088-366-3255 089-7181267 ครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ